สวัสดีครับผมเรามาสรุปอัปเดตแบบ Anime Dimension รอบนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้นะครับอย่าลืมใส่โค้ดฮาโลวีนตรงนี้นะซึ่งแน่นอนนะครับว่ารอบนี้มาในธีม อีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันว่ามีอะไรกันบ้างเรื่องแรกนะครับทางเกมประกาศว่าแชงคูจะถูกออกวันที่สามเมษายนนี้นะครับแล้วก็มี story ใหม่นะครับเป็นของฮาโลวีนแล้วก็จะมีการ์ดนะครับมีประดับของฮาโลวีนด้วยนั่นเองนะครับสองพวกนี้เป็นของ limited นะซึ่งมันจะถูกเอาออกตอนที่จบของอีเวนต์นี้แล้วนั่นเองนะอ่ะต่อมานะครับผมก็จะมีลูฟี่เวอร์ชันร่างแวมไพร์นั่นเองนะครับผมอ่าตัวใหม่นะแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับรอบนี้แล้วก็ skin นะครับมาทั้งหมดเจ็ด skin นะครับแล้วก็มีตั้งค่าใหม่นะครับหรือก็คือหยุด boost นั่นเองนะครับผมเราสามารถ setting ได้โดยการกด setting ตรงนี้นะครับอ่ะถ้าเราอยากจะใช้ boost นะครับให้ทำการเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับแต่เมื่อไหร่นะครับที่เราอยากเล่นแล้วเราไม่อยากใช้ boost นะครับให้ทำการติ๊กตรงนี้อ่าหลายๆคนก็จะงงนะครับว่า boost คืออะไรนะครับ boost สามช่องนี้นั่นเองนะครับผมที่เวลาเราใส่โค้ดนั่นแหละนะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นล็อบบี้ฮาโลวีนนะครับอ่ะแถบที่หัวของฮาโลวีนนะครับผมนี่หน้าตาอย่างนี้ก็คือเล่นด่าน story ของฮาโลวีนเนี่ยครบร้อยครั้งนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะมี High Level Lobby นะครับก็คือปกติเราเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะแบ่งห้องเนาะเราแบบผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นระดับสูงนะครับผมซึ่งรอบนี้นะครับเปลี่ยนผู้เล่นระดับสูงเนี่ยสตาร์ทที่เวลหนึ่งร้อยนะครับปกติเนี่ยจะสตาร์ทที่เวลสี่สิบนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเพิ่มสล็อตของช่องการ์ดและก็สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับนี่ก็คือตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยแค่สองร้อยนะครับตอนนี้สามร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างอีเวนต์นะครับถ้าเราเล่น story เนี่ยเออเขาจะจำกัดของเราไว้นะครับแค่สามร้อย can สามร้อยหกสิบ candy เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะรีนะครับทุกๆเวลาตรงนี้นะครับนี่เขาจะมีเวลาบอกตรงนี้นะอ่ะมันจะรีนะครับผมซึ่งซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยรอบนี้ไม่ต้องเติมก็ได้นะเออแต่แค่ขยันเล่นครับเพราะว่าเล่นเนี่ยเราได้ทั้งการ์ดได้ทั้งของนะโอ้โหเยอะเลยนะค่อนข้างคุ้มนะครับผมต่อมานะครับก็ on ครบสามชั่วโมงนะครับผมจะได้รับเอ่อ candy เนี่ยอีกหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผมซึ่งรวมกันแล้วนะครับก็จะเป็นสี่ร้อยหกสิบนะเออเมื่อกี้พี่จะเลอนะโทษทีนะครับที่เงียบๆไปต่อมานะครับนี่ที่สุ่มนะครับผมรอบนี้นะครับการันตีเนี่ยถึงสองร้อยเลยถ้าลองคำนวณดูแล้ว candy เนี่ยจะใช้ทั้งหมดที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นั่นเองนะครับผมซึ่งเติมอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะต้องเติมเพิ่มอีกนะครับอีก สองพัน นะแต่จริงๆแล้วไม่ต้องนะพี่ยังไม่ได้เติมเลยได้แล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีลูฟี่นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มี skin สี่ตัวนะครับแล้วก็ประดับหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับอีก หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมและแน่นอนนะครับว่าถ้าน้องๆอยากจะฟาร์มหรือฟาร์ม candy หรือจะหาของของ candy เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ กด Play แล้วก็สร้างห้องนะครับผมและแน่นอนครับนี่มันจะมีอยู่บนสุดเลยของฮาโลวีนและแน่นอนครับว่าทางเกมเนี่ยบังคับนะครับว่าให้เล่น ถึง สาม คนนั่นเองนะครับถึงจะสามารถกดเริ่มเกมได้นั่นเองอ่ะถ้าสร้างห้องมาเงี้ยเรากดสร้างมันเริ่มไม่ได้ มันต้องการผู้เล่นครบ สาม คน แต่พอครบแล้วปุ๊บเราเราสามารถ run ได้เลย และแน่นอนครับว่ามันก็เหมือนห้องปกตินั่นแหละนะครับผมก็คือเล่นคนยิ่งเยอะมอนก็จะยิ่งโหดเลือดเยอะขึ้นอ่าอะไรประมาณนี้ปกติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก็จะเห็นนะครับว่ามีการ์ดตั้งแต่ระดับสีแดงเลยนะครับจนไปถึงสีเขียวนะครับผมอ่าแล้วก็จะมี candy แล้วก็จะมีประดับสอง สองอันใหม่นะครับผมซึ่งประดับของสีส้มตรงนี้นะครับที่เป็นมงกุฎเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical นะครับส่วนประดับที่เป็นสีแดงนะครับปีกเนี่ยมันจะเหมือนของหางนารูโตะครับก็คือตีบอสแล้วดูดเลือด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นด่านนี้เนาะก็ง่ายๆนะครับผมน้องเล่นไปก่อนนะครับสามคนพอจบเกมเนี่ยนะครับใกล้ๆจบเกมหรือช่วงที่มันให้แบบกดให้เราแบบรีห้องอ่ะเออเราอยากเล่นต่อไหมหรือว่าเราจะออกล็อบบี้นะครับผมซึ่งเนี้ยถ้าเรากดเล่นต่อนะครับแบบคนเดียวใช่ไหมเออมอนมันก็จะกากลงครับแล้วเราก็จะเล่นโซโล่ก็ได้นะครับผมซึ่งถ้ากดสามคนเนี่ยและแบบอีกสองคนมันไม่ช่วยเราอ่ะ พี่แนะนำเล่นโซโล่ดีกว่านะครับเพราะว่าเราเล่นยังไงก็ช่างอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเล่นแบบตายเกิดได้นะไม่ต้องไปเล่นแบบ hardcore นะพี่ไม่แนะนำให้เล่นแบบ hardcore นะครับเพราะว่าเล่น hardcore เนี่ยโอกาสตายเราเยอะมากนะเพราะว่าโหมดนี้เข้าไปเล่นนะครับจะถูก re stat ให้เท่ากันทุกคนนั่นเองนะครับผมก็คือง่ายๆเลือดทุกคนจะ หนึ่งหมื่น นะครับ damage ทุกคนจะเท่ากันหมดยกเว้นตัวละครแหละเออที่มันจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับผมซึ่ง patch เนี้ยมันเหมือนทำที่แบบให้เล่นแบบผู้เล่น แบบเวลร้อยถึงเวลยี่สิบเนี่ยเล่นด้วยกันได้นะครับไม่ใช่ว่าเออพวกเวลยี่สิบจะทำตัวแบบ ยืนเฉยๆแล้วให้พวกเวลร้อยแบกนะครับรอบนี้ต้องช่วยกันนะเพราะพี่เจอเยอะมากครับแบกหน่อยครับแล้วแม่งก็เข้าไปยืนนิ่งกันเต็มเลยครับผมแล้วพี่ก็เล่นแล้วพี่รู้สึกลำบากมากพี่ก็เลย ไม่ไม่เล่นกับพวกเขาเลยครับพี่ก็นั่งเล่นของพี่คนเดียวดีกว่านะครับถ้าเจอแบบนี้พี่แนะนำว่าเล่นคนเดียวครับเออก็คือรอตอนใกล้ๆจบห้องกด หลีเล่นคนเดียวไปนะอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับอ่ะต่อมานะครับเรามาพูดถึงลูฟี่กันหน่อยนะครับผมอ่ะลูฟี่นะครับอ่ะรู้สึกจะมีดูดเลือดอยู่ skill สาม skill เดียวนะส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ ไม่ได้มี buff หรือ boost อะไรเลยนะครับนะรอบนี้นะซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะรีวิวอยู่ท้ายคลิปนะครับผมจะเล่นแค่ story กับบอสรัฐนะแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวพี่จะเอาลูฟี่เนี่ยไปทดลองในห้องทดลองนะครับผมแน่นอนครับว่า skin ในตอนนี้นะอ่ะก็มีทั้งหมดเจ็ดเนาะแต่พี่มีทั้งหมดสี่ skin นะครับ skin แรกนะครับก็จะเป็นชีออนนะครับผมในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ นะครับผม คันนะนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน เพชรนะครับจะเป็นเวอร์ชั่นมังกรนั่นเองนะครับผมทั้งที่ตัวน้องก็เป็นมังกรอยู่แล้วแต่ก็จะเป็นมังกรอีกทีหนึ่งและตัวสุดท้ายครับผมเป็นลูฟี่ เวอร์ชั่นลิงนะครับผมตอนแรกเห็นเป็นเหมือนหนูสรุปมันคือ monkey ก็จะเป็นลิงนั่นเองนะครับผมอ่ะและ แน่นอนครับว่าชิออนเนี่ยพี่ก็ลืมพูดไปว่ามันเป็นกุระนะใส่ชุดตีมกุระต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวละครเนาะ เอ่ออีกอันหนึ่งที่พี่สุ่มได้จากอีเวนต์นะครับก็จะเป็นเซเบอร์นั่นเองนะครับผมอ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูหน่อยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงนะอ่ะนี่ ปิ๊งป่องอ่า น่ารักมากเลยครับน้องชิออนสวมแล้วครับที่ แม่งขายแต่เป็น Robux อย่างเดียวนะครับต่อมาครับน้องคันนะ คันนะจ๊ะ อันนี้แม่งก็ถอดหัวมาแล้วก็ใส่ skin เฉยๆต่อมาครับลูฟี่นะครับผมเวอร์ชันร่างลิงกังนะฮะโอ้โหแม่งดุมากนะครับ แล้วตัวสุดท้ายนะครับที่พี่มีนะนั่นก็คือเซเบอร์นั่นเอง นี่ อ่าเซเบอร์ก็น่ารักดีน่ารักไหมไม่รู้ดิเหมือนผู้ชายซะมากกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป test ในห้องทดสอบกันดีกว่านะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับผม อ่ะเราเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบ skill กันดีกว่าเนาะ skill หนึ่งนะครับผมนี่ปึ๊บปาดคอคมๆครับคล้ายๆ skill ของอูซุยนะครับผม พุ่งปุ๊บนะครับทำฮิตทั้งหมดสิบฮิตนะครับผมอ่านี่ดูระยะ อ่ะกว้างเนาะสำหรับการใช้ skill skill หนึ่งเนี่ยยังไงก็คิดว่าน่าจะโดนนะแต่แนะนำว่าเวลาเล่นก็กระโดดแล้วก็สไลด์เอานะครับมันจะได้ไกลขึ้นเราจะได้พุ่งไกลขึ้นแต่ damage เนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะเออตามหลักการแล้วนะครับประมาณนี้ครับ skill สองนะครับผมนี่ยกหมัดขึ้นนะครับแล้วก็ทุบนะซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ได้จบเพียงครั้งเดียวนะครับมันจะมีเอ่อฮิตที่อยู่ตรง damage ตรงพื้นด้วยนั่นเองครับมันจะทำ damage ตึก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 ไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับว่าการที่เราจะทำให้ skill สองเราคุ้มเนี่ยก็คือเดินวนๆๆแล้วลากมอนนะอยู่ที่แล้วก็ skill ทุบปุ๊บอ่ะหรือสไลด์สวนไปนะครับเราก็ยังเดินอยู่ในวงนะครับให้มันเกิด damage ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับผม skill สามนะครับของลูฟี่นะครับนี่จะแปลงร่างนะครับเป็นเอ่อ ค้างคาวนะครับผมอ่าแล้วก็ทำ damage นะครับคล้ายๆของเจ้ากาตาคุริเวอร์ชันฉลามเหมือนกันเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยคิดว่า skill สามเนี่ยมันค่อนข้างหมดเร็วไปนิดนึงนะเออต่อมานะครับผม ultimate นะครับผมนี่จะเรียกเรือนะครับผมอ่ะก็ damage เนี่ยจะทำอยู่ช่วงๆเนี้ยนะครับผมขึ้นไปนะครับผมอ่ะซึ่ง skill เนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะสำหรับ skill นี้แล้วก็ทำฮิตทั้งหมดอ่ะห้าสิบฮิตนะครับและแน่นอนนะครับรอบนี้ skill อมตะของเขาเนี่ยมีทั้งหมดถึงสาม skill เลยมีแค่ skill สอง skill เดียวนะครับที่ไม่ได้เป็นอมตะนะเวลาเล่นเนี่ยอันนี้เราเช็คนิดนึงนะครับผมนี่อ่ามันจะไม่เป็นอมตะนะ เออพี่เล่นแรกๆเนี่ยพี่ก็ลืมดูไงก็ยืนสองคิดว่าตัวเองเป็นอมตะเหมือนลูฟี่ นิกะไงแม่งเอ้ยตายห่าเลยนะครับแต่ skill อื่นเนี่ยของเขาเป็นอมตะเลยนะของลูฟี่นะครับซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยอาจจะสั้นนิดนึงนะครับแต่ skill สามเนี่ยอยู่นานมากๆเอาง่ายๆพี่ลอง test แล้วลองเล่นแล้วนะพี่รู้สึกว่าตัวเนี้ยถึกนะ ถึ ถึกในเรื่องการแบบลากมอนหรืออะไรเงี้ยนะครับมันแลกได้แต่ข้อเสียมันคือ damage มันไม่สุดนะครับสำหรับตัวนี้นะอันนี้เล่นแบบพูดแบบคร่าวๆแต่เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมนะครับว่าเออมันเล่นประมาณไหนนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่าโอเคเราเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการเล่นของลูฟี่กันดีกว่านะครับแบบ story เนาะซึ่งส่วนตัวนะครับเวลาเล่นตัวละครตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันเคลียร์ unit ไม่ได้ในชุดเดียวและถ้าเมื่อไหร่มี ping หรือมีอะไรเงี้ยครับจะเห็นเนาะว่าพี่กด skill สามหรือ skill อื่นๆเนี่ย lag ครับพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อตัวละครตัวนี้มี bug หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่นะแต่เวลาพี่เล่นแล้วมันค่อนข้างกระตุกอ่ะอันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เล่นตัวอื่นไม่มีปัญหานะอ่ะแต่ตอนนี้พี่ที่พี่เจอเนี่ยคือเล่นตัวนี้แล้วก็ตกนะครับผมต่อมานะครับพูดถึงเรื่อง skill ต่างๆของเขาเนี่ยครับผม skill หนึ่งของเขาเนี่ยก็พุ่งเป็นมันค่อนข้างดีอยู่แล้วเนาะเวลาเล่น story เวลามี skill พุ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเดินหรือเคลียร์มอนหรือวิ่งผ่านมอนได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับ skill สองเนี่ยที่ skill เป็นทำ damage ทุบลงพื้นเนี่ยแล้วก็มีฮิตอยู่ที่พื้นเนี่ยซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับด่านพวก slime ด้วยเพราะว่า slime เนี่ยมันไม่ได้วิ่งวิ่งตามเราขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าเราลากแล้วเราสามารถทำให้มันวิ่งตามเราได้ง่ายๆหรือเซียนๆพี่คิดว่าการใช้ skill สองของลูฟี่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีและทำ damage ได้ดีเลยนะเพราะว่า skill ลูฟี่เนี่ยทำ damage หลักๆพี่ว่าน่าจะเป็น skill หนึ่งกับ skill สองนะครับส่วน skill สามเนี่ยอารมณ์แบบ skill ต่อเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเลือดเด้งอะไรประมาณเนี้ยค่อนข้างดีเลยนี่นะครับผมอ่าส่วนเอ่อ skill ultimate นะครับอันนี้ส่วนตัวแบบตรงๆเลยยังกะระยะไม่ถูกนะครับเวลาเล่นนะครับผมว่าเอ้ยมันกว้างขนาดไหนมันไกลขนาดไหนนะครับผมจะติดปัญหาตรงนี้ส่วน damage เนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้วเนาะเพราะมันทำหลายฮิตมากๆนะครับผม ก็ราวๆนี้นะครับสำหรับลูฟี่ เวอร์ชันฮาราวินนะ ซึ่งพี่มองโดยรวมแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมอารมณ์คล้ายๆลูฟี่นิกะเลยนะครับแต่อาจจะมีข้อเสียนิดๆหน่อยๆนะครับตรงที่ damage ไม่ค่อยสุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเด้งไปถึงช่วงท้ายๆแล้วกันอ่ามาดูกันนะครับว่าพี่เล่นเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับผมสำหรับการจบด่าน slime นะซึ่งอันนี้ก็ใช้ของตามปกติตามหลักสูตรเดิมเลยนะเองนะครับผมอ่านี่เดี๋ยวมาลุ้นกันนี่ก็จะจบที่ประมาณสามนาทีกว่าๆซึ่งพี่คิดว่าถ้าคนไหนเนี่ยมีของที่ดีกว่าพี่หรือเล่นได้เซียนกว่าพี่เล่นบ่อยๆกว่าพี่พี่ว่าน่าจะเก่งกว่าสามนาทีนะครับต่อมานะครับเรามาพูดถึงบอสแล้วกันดีกว่าว่าเป็นจังใสบ้างนะครับผมอ่ะโอเคบอสรัดนะครับผมอันนี้พูดกันแบบตรงๆเลยนะ ตีบอสตัวนี้ ก็อยู่ในขั้นที่ปานกลางนะครับผมไม่ได้แบบโอ้โหเก่งเลยนะครับแต่ก็มีโอกาสตายเหมือนกันนะเวลาเล่นนะครับผมด้วยเรื่อง skill มัน damage ไม่ได้แรงอะแล้วเวลาดูดเลือดมันไม่ได้แบบปึ๊บเลยอะมันก็ขึ้นช้าเหมือนกันนะครับผมซึ่งจะเห็นเนาะว่าเออพี่ตีไปแล้วมันก็ damage ขึ้นช้าอยู่เหมือนกันนะครับแบบเวลาเด้งเลือดนะแต่การทำ damage ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างต่อเนื่องครับเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ย cooldown เร็วมากครับ skill สองก็ cooldown เร็วนะส่วน skill สามเนี่ยเวลาใช้เนี่ยมันค่อนข้างนานเนาะยังไงเนี่ยมันก็ยืนแลกบอสได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ skill สามเนาะอ่ะแต่ก็อย่าลืมนะเราต้องวน loop skill ดีๆหน่อยนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยยืนแลกกับบอสได้แบบ easy และก็อีกนิดนึงนะครับเรื่อง ulti นะครับผม โอกาสว่าวเยอะมากนะถ้าเราไม่เอาหลังชิดกำแพงอะนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เล็งไว้ด้วยนะเพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีแบบพวกบิงส่วนเราอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ skill สี่หรือ skill ultimate เนี่ย มันยืนไล่นานมากเลยนะกว่ามันจะเสร็จนะครับผมอันเนี้ยเห็นไหมอันเนี้ยว่าวนะครับผมเห็นไหม ยาวเลยครับเหงาเลยแล้วข้างๆเนี่ยก็ไม่โดนด้วยนะครับผมอืมเรื่องนี้ก็พี่แนะนำว่าเล็งดีๆก่อนจะจะใช้นะครับผมอ่า เนาะประมาณนี้แต่ถ้าเราเจอตัวละครที่แบบยืนนิ่งๆอ่ะ ลูฟี่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำ damage ได้ค่อนข้าง flow เลยนะครับผมลื่นเลยนะครับผมอ่ะเนี่ยเห็นไหม ยืนเนี่ยตีเงี้ยถ้าเจอโบรี่เจอเอ่อ กิลกาเมสอ่ะเออยังไงลูฟี่ตัวนี้ก็ตีได้ ulti แบบไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเจอแบบโคคุชิโบกับอะไรเนี่ยอันนี้ต้องเล็งดีๆนิดนึงนะครับผมไม่งั้นพลาดจริงๆนะเออพอ skill บนเนี่ยเรากด skill สี่ไปเห็นไหม เออส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเวลาพี่เล่นเนี่ยพี่จะใช้หนึ่ง สอง หนึ่ง สองซะส่วนใหญ่นะ มันมันทำ damage ได้ดีกว่า skill อื่นๆอ่ะเออ เนี่ยเห็นไหมเด้งแบบแรงมากนะครับผมเห็นไหม แต่เสียดายเนาะ skill หนึ่งถ้ามันมีแบบเหมือนเอ่อลูฟี่นิก้านี่คือโกงเลยนะ <laughs> แบบสไลด์จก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 นะแล้วก็จะอยู่เกือบเกือบสองนาทีนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับลูฟี่ ฮาโลวีนนะพี่คิดว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วล่ะนะสำหรับตัวนี้ซึ่งถ้าใครสุ่มได้เนี่ยก็อาจจะเอามาเล่นได้นะแต่ถ้าเทียบกับโซโลก่อนหน้านี้ อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคนดูแล้วกันนะแต่ส่วนตัวพี่ว่าเล่นโซโลเนี่ยผิวกว่านะครับผมแต่อาจจะ skill ว่าวง่ายกว่าแค่นั้นเองนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ bye จ้า